เพิ่นได้ซอยเหลือผู้ข้ามาก็หลายบาทหลายสตางค์พอสมควร เพราะว่าแม่บ้านผมก็ได้เสียไปจากก็ได้ปู่ สิ่งใดที่มันสิมีอันใดดีๆ ก็ให้มาซอยเหลือผู้ข้า ให้มีชื่อมีเสียงอีกคือเก่าเด้อปู่เด้อ นำไปซอยเหลือเพิ่นได้บัดนี้ เพิ่นได้ไปทำมาหากินอยู่ทางพุ้นละประเทศอังกฤษ ก็นำไปปกปักรักษาดูแลคุ้มครองเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังก็ให้เพิ่นรวยๆ เด้อปู่เด้อ งวดสิมาก็ให้เพิ่นได้พุ้นละ รางวัลที่ 1 เด้อปู่ นำไปซอยเพิ่น เพิ่นยังมีน้ำจิตน้ำใจมาฮอดมาถึงได้ ไกลปานใดเพิ่นก็จั่งได้มา พุ้นได้ขึ้นเครื่องบินข้ามน้ำข้ามทะเลพุ้นได้ปู่ มาหาปู่ เพิ่นตั้งอกตั้งใจมาหาปู่อย่างเดียวนั่นล่ะปู่ จั่งได้มาฮอดมาถึง นำไปปกปักรักษาเพิ่น นำไปบอกเพิ่นเด้อปู่เด้อ มื้อแลงก็ดี ให้เพิ่นได้ ให้เพิ่นดี เพิ่นสิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างซอยบูรณะขึ้นใหม่ ครับ สาธุ สาธุ โอ้ย ฮอดมาถึงปู่คือเก่านั่นล่ะปู่
เพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่อยู่ครับ
เออ อยู่ก่อน อยู่เบิ่งนำเพิ่นก่อน เพราะว่ามันก็สิมีอาจารย์มาทำพิธีบักอย่างคักอยู่
ครับ
แต่เพิ่นได้รับปากไว้เด้ เพิ่นมาเบิ่งแล้ว เพิ่นบอกว่า ก็แม่นเฮ็ดให้เพิ่นถูกต้องเที่ยวเนี่ย เพิ่นหาญรับประกันว่า เดิ่นวัดหมู่เจ้านี่ยังแคบไป เพิ่นหาญเล่นเลยว่าจั่งใดรถก็บ่มีหม่องจอดต่อไปเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นเว้ามามันก็ถืกอยู่เด้ เพราะว่าเฮาเฮ็ด ก่อนสิเอาศาลขึ้น เฮาก็บ่ได้หามื้อหาเว็น
เฮ็ดเอาโลด
เออ ปูนี่ก็บ่ได้หามื้อ บัดนี้ก็มันก็บ่ฮู้แล้วเนาะ ผู้เร่งก็เร่ง ช่างเพิ่นก็ปูมาฮอดนี่ เพิ่นก็ตูดศาลหนีไปเรื่อย <laughs> แต่ยอมรับผิดอยู่ ผมนั่นล่ะรับกับปากกับเพิ่นเด้อว่าลูกเต้าเหล่าหลาน มันก็ยังฮู้เท่าบ่ถึงการนั่นล่ะปู่เอ้ย
ให้อภัยกันเนาะ
ก็ขอโทษขออภัยเพิ่นไปหมดแล้วล่ะ
ครับผม
เพิ่นก็สิได้มานำพิธีให้ เพิ่นว่า
อาจารย์นั่งก่อนครับ เว้ากันจัก 5 นาทีก่อน
โอ้ เล่าไปบ่
บอกพี่ ไปบอก บอกพี่แมวที ไปบอกพี่แมวที
เออ
ไปบอกกับภูเขาไปออก
แม่น เพิ่นก็เลยเข้าไปอ่านฝันผมอยู่ เพิ่นว่าที่ลูกเต้าเหล่าหลานในเขตเนี่ย เรียกเพิ่นนั่นน่ะ เรียกบ่สุด เพิ่นบอกว่าให้เอิ้นเพิ่นให้
ภูเขาแปดศอก
บอกว่าปู่ขาวแปดศอก
ครับ
ทีนี้คนบ้านเฮากับผู้ใดมาก็มีแต่ปู่ขาว ผู้ใดมากับปู่ขาว
ครับ
ครับ
ก็คือสิเข้าใจตรงกันแล้วเนาะว่าเป็นหยังเฮาจะมีบางคนก็พิมพ์คอมเมนต์มาอยู่ดอกว่าปู่ขาวแปดศอก แต่ว่าบางคนก็เอิ้นแต่ปู่ขาว ครับผม สวัสดีครับอาจารย์แมวครับ
ครับ สวัสดี
ก็ผมบ่าวที่เนาะ ก็บ่ได้
ครับ
มาหาอาจารย์
ก็
หลาย
หลายงวด
เนาะ หลายงวดเนาะ
หลายงวดพุ้นละ ตั้งแต่บ่สบายมาเนาะ
ครับ แต่ว่าก็เป็นห่วงเป็นใยอาจารย์อยู่ตลอดนั่นแหละ งานศพงานหยังนะครับ อย่างปู่เพิ่นมานี่นะครับเนาะ เพิ่นก็เบิ่งคลิปของบ่าวศักดิ์ ก็เห็นว่าอาจารย์เดือดร้อนในเรื่องของอิหยังก็ค่าโลง
สิเอายายมา แล้วทีนี้ก็ว่าสิติดเขามาก่อน พอดีแล้วเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจเนาะ ครับ เพิ่นอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็ได้ซอยเหลือผมมา เขาสิเอา 2,500 นั่นล่ะ พอดีผมก็เลยว่า
ครับ
ให้บอกเขา มื้อหลังยังหาได้ยังสิโอนไปให้เขา พอดีเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจ ผมก็ถือว่าผมขอบพระคุณเพิ่นอย่างสูงเลยเด้อครับ ที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจได้ซอยเหลือผมมา
ครับ
ที่นี่บ่ว่าผมก็บ่ได้ถิ่มพี่น้องเด้
ครับ
บ่ได้ถิ่ม FC บ่ได้ถิ่มยูทูบทุกช่องทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
ผมบ่เคยถิ่มดอกครับ แต่ว่ามันก็มาเกิด
เหตุที่
เหตุที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
ทีนี้หาบางครั้งบางคนก็มาหลายๆ อาจผมก็สิคิดหยังบ่ทัน คิดหยังบ่ออกนั่นล่ะ อาจสิบ่ได้เว้าได้คุยกับพวกยูทูบเพิ่น
ครับผม
เรื่องว่าญาติพี่น้องนั่นก็บางคนเพิ่นก็บ่ได้ถืกงานเพิ่นดอก บ่ได้บอกเพิ่น
ครับ
เพิ่นอยู่ไกลปานใด ต่างถิ่นต่างจังหวัดเพิ่นก็มา เพิ่นมาซอย
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นลิตนผม
ครับ
ผมก็ว่าบ่มีหยังฝากเพิ่นแล้ว ก็มีแต่น้ำจิตน้ำใจผมนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
ตอบแทนพี่น้องไปทุกหม่องทุกบ่อน
อาจสิทักทายอีหยังบ่ทั่ว
ครับ บ่ทั่วถึงกับตัวนี้ผมเองก็หรือว่าพ่อแมวก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ
ครับ
หาบางคนก็มาฟ้าวๆ จังซี้ ผมก็อาจสิบ่ได้ทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน ตัวนี้ผมเองก็ขอโทษหลายๆ
ครับ
สิว่าจังใดก็ยอมรับอยู่ บัดนี้นี่มันก็คิดนำแน่ครับ
ครับ
ผมก็บ่คาดคิด ถ้าแม่นว่าเราเป็น ได้รักษากัน ได้บอกได้เว้ากันแน่ว่า เอ้ย ข้อยบ่ส่วงบ่เซาดอกเด้อ ให้เจ้าเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อ ตรงนี้ผมก็บ่เสียใจเด้ครับ
ครับ ก็แสดงความเสียใจกับอาจารย์นำเนาะ
อันล่ะผมก็เสียใจนำญาติพี่น้องนั่นล่ะ ต่างถิ่นต่างจังหวัด FC ทุกหม่องทุกบ่อนก็ดีเนาะ
ครับ
มันได้ผิดพลาดไปแล้วก็ตัวนี้ก็ผมขอโทษหลายๆ เด้อ
ครับ
ที่พี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดนั่นล่ะ บางคนก็มาก็สิว่าผมบ่ค่อยได้ทักได้ทาย ยังมีความเสียใจอยู่
อาจารย์เข้าใจกันอยู่
ที่นี่ผมก็คือมาบ่ค่อยคิดมาได้ 4-5 มื้อมานี่ล่ะ พอเอาสว่างสว่างออกแน่ ก็พอดีก็มา
ก็มันเป็นธรรมชาติเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย
ครับ
แต่ว่ามันก็ทำใจยากอยู่ดอกแต่ว่า
มันก็ทำใจ
มันผ่านไปแล้วเนาะ บ่แม่นว่าเฮาบ่คิดฮอดดอกมีบุญเฮ็ดกุศลให้เรา
แม่น อันใดดีๆ ผมก็ได้พยายามทำบุญทำหยังไปให้เพิ่นนั่นล่ะ ครับ ให้เพิ่นได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ครับ
เนาะ
เอา เป็นจังไดแน่ หลังจากผ่านพ้นไปซุมื้อก็ทำใจดีขึ้นเนาะ
นี่ก็ทำใจก็ดีขึ้น
ครับ
แต่ผมเองที่บ่ว่าตาครูบาอาจารย์สำนักใดร่างทรงใดล่ะเนาะ ตัวนี้ผมก็บ่เคยได้เว้า บ่ได้ลบหลู่เพิ่นดอกเนาะ
ครับ
ผมมีแต่สนับสนุนเพราะว่าช่วงเฮากำลังเสียอกเสียใจ
ครับ
ตัวนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังก็จิตใจเฮามันบ่นิ่งเนาะ
ครับผม
ที่นี่มันก็ได้พลาดได้หลุดไปละสองงวดสามงวดมาแล้วเนาะ
ครับ
ที่นี่ผมเองผมก็ว่าผมทำใจได้ขึ้นแน่ ทีนี้ผมก็บอกเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนอยู่ ผมก็ว่า
ครับ
สิพาพี่น้องสู้ เดินหน้าสู้ต่อไป จนได้เงินได้ทองกลับมาพุ้นละ
ครับ
เด้อ ให้ผมทำใจได้ซะก่อน
ครับ
แต่ว่าเลขงวดนี้ ตัวนี้ผมมานั่ง ที่ผมมาทำใจได้นี่ละ ผมมานั่งได้สองคืนแล้ว
ครับ
แต่ว่าผมจะให้เป็นแนวทาง
ครับผม
แต่ผมบอกว่าเลขงวดนี้เฮ็ดจังใด 8 ก็มา 100 เปอร์เซ็นต์เด้อ
8 มา 100 เปอร์เซ็นต์
มาแน่นอนครับ เพราะว่านั่งเนี่ยเพิ่นสิเข้าไป ไปวงกลมไว้ให้ทั้งสองคืนซ้อนเลย
ครับ
แต่มันเป็น 8 ตัวเดียว
8 ตัวเดียว
8 ตัวเดียวแล้วก็ไปวงกลมไว้จังซี้
8 ไปวงกลม สิบ่ 80 เลยบ่จ๊ะ
ก็ผมก็ยังสงสัย
แค่ไอ้นี่ก็บ่แม่นแนวทางของปู่ขาวเลยเนาะ
บ่ครับ ตัวนี้มันเป็นนิมิตฝัน
ผู้ใดมาเข้าฝันบ่
มันว่าแต่เป็นผู้หญิง แต่ห่มขาวถือขาวนั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นก็บอกว่าลิตนผม แต่ผมก็บ่ได้ถามว่าเขาอยู่ไส มีแต่ผู้หญิงเข้าไป
ครับ
เขาก็บอกว่ารอเบิ่งซะก่อนเด้อ
ครับ
ให้ 8 นี่ไปซะก่อน 8 นี่งามแฮงครับ แดงส่ำเอาปากกาใหญ่เขียนไว้เลย
อาจารย์แนมเห็นเลยแม่นบ่
ครับ มองเกิ้งเลย เขาก็เอาเฮ็ดวงกลมไว้ให้ นี่ผมก็ยังมาคิดอยู่ผมเอง ผมว่าหรือเพิ่นให้ยังสี่สองคืนซ้อนแล้ว มันสิเป็น 80 สติ
ครับ
แต่ผมบอกว่าเลขเนี่ย ผมย่าน ถ้าบ่ 84
เอ้า
ผมก็ย่าน 74 ครับ
เอ้า คือว่าซั่นอีก
ผมว่าคืนหลังนี่ มันมาเขียนให้ผมเนี่ย
ครับ
เขียน 8 ไว้แดงจึ่งขึ่ง แล้วก็วงกลมไว้
ครับ
ที่นี่มันเป็นผู้หญิงมา มันบอกว่ามันเป็นตำรวจครับ มันสิมาจับเด้อ มันสิบ่จับผม มันสิจับเอาบิลเลขตัวนี้ไปเป็นหลักฐานมัน ผมก็เลยว่าจับกับ 7
ครับ
ผู้หญิงก็สิเป็น 4 บ่ ผมในใจผมเลยมาคิดว่า เลขสามตัวมันสิเป็น 748 ซะบ่
748
มันสิเป็นคือเที่ยวเฮาเข้าดุๆ ว่าหั่น
ครับ
ผมฝันว่าตำรวจสิมาจับ นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ผมเองบ่แม่นว่าให้เป็นเลขเป็นเบอร์ของปู่ขาวใด
ครับ
อ้าว เพียงแต่ว่าไปนิมิตให้เห็น ผมนั่ง ผมพยายามนั่งให้จิตใจเฮามันได้นิ่งได้สงบเนี่ยนะ
ครับ
มันก็บังเอิญเห็นสองคืนซ้อนเด้อ ผมบอกว่าจังได๋ก็แปดต้องมางวดเนี่ย
ครับ
จักสิแปดหยังก็ยังบ่ทันฮู้ เพราะว่าผมเองก็ให้เป็นแค่แนวทางก่อนเนาะ
ครับ
รอเบิ่งวันที่ 13
ครับ
นะ เพิ่นสิมาทำพิธีใหญ่ให้ แล้วคนสิหลายแฮงนะครับ
ครับ
เพิ่นสิจัดให้อย่างเต็มที่เลย
ครับ
ก็สิมีเอฟซีของทั้งหมู่บ่าวศักดิ์หรือเอฟซีทางใดก็บ่ฮู้ดอก เพิ่นก็ได้ว่าเสนอกันมาแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นสิมีประทัดมาจุด อย่างน้อยก็หมื่นกว่านัดขึ้นไป
หมื่นกว่านัดขึ้นไป
ครับ นั่นแหละก็ให้รอเอฟซี
เวลาประมาณจักโมงครับ เพื่อเอฟซี
เพิ่นว่าคือเพิ่นสิ เพื่อเพิ่นสิมาทำพิธีวางศิลาหลอกศิลาฤกษ์ อัญเชิญนั่นเชิญนี่แล้ว เพิ่นก็ว่าคือสิอยู่ในราวเกือบ 4 พุ้นละจั่งสิแล้ว
4 โมงเช้า
ครับ อยู่พุ้นน่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็สิได้ลงมือประมาณจัก 9 โมงเพิ่นว่า เพื่อเพิ่นสิมาจัดนั่นจัดนี่นะครับ
ครับ
เมื่อเพิ่นก็บอกว่าให้ผมนี่ ขอนำอย่างเดียวได้บ่ เพิ่นให้หาต้นกล้วยมาไว้ให้เพิ่นแหน่
ครับ
ต้นกล้วยสี่ต้น อ้อยสี่ต้น แล้วเพิ่นสิมาเฮ็ดฉัตรใหญ่สูงพุ้นล่ะ เกือบพุ้น
ครับ
ท่วมหลังคา
อันนั้นก็เอฟซีลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ก็ผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆ มีเวลามาร่วม
ก็ว่าครับ
มาเนาะ
ถ้าผู้ใดเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อน ถ้าอยากมาร่วมทำบุญทั้งกับปู่ขาวแปดศอกเฮาก็มาได้เนาะ
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง มาซอยกันหยิบกันบายนั่นบายนี่ หรือว่ามาซอยกันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำเพิ่นก็ให้บอกกันต่อไปเด้อ
ครับ
วันที่ 13
ครับ ครับ ก็ท้ายสุดเนาะ ก็แจ้งข่าว
ที่นี่ก็คือ ให้พี่น้องก็รอเบิ่งมื้อนั่นล่ะเนาะ
ครับ
ที่ผมเว้าไปเนี่ยคือบ่แม่นว่าปู่ขาวแปดศอกเฮาให้เลขให้เบอร์เด้
ครับ
ตัวนี้เป็นเพียงผมทำใจได้แล้ว หลังจากแม่บ้านได้เสียไปนี่ล่ะ ผมได้มานั่งสมาธิภาวนา มันมาสองคืนซ้อนๆ เห็นเพิ่นมาเขียนให้ เพิ่นบัดคืนที่สองเขาสิไป เขาบอกว่า ให้มึงจำเอาไว้ 8 มา 100 เปอร์เซ็นต์ จักสิแปดหยังผมก็ยังบ่ทันฮู้นี่ล่ะ ผมก็เลยว่ารอเบิ่งซะก่อนเนาะ
วันที่ 13 ว่า
ครับ รอเบิ่งวันที่ 13
สิให้คือกันบ่
ก็นั่นล่ะ รอเบิ่งวันที่ 13 นี่ เพิ่นจะได้มาทำพิธีให้เพิ่นทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นถืกอกถืกใจเพิ่นแล้ว เพิ่นสิให้จังใดออกมา
ครับ
สิได้ตรงกันบ่
ครับ
ทีนี้ก็พี่น้องก็รอ
ครับ
มื้อสุดท้ายเนาะ วันที่ 13
ครับผม
ทีนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน
ครับ
ก็คือเพิ่นนี่แหละก็ค่ำมืดปานใดแล้วก็ได้มาฮอดมาถึงพุ้น เดินทางมาจากเยอรมันบ่
อังกฤษครับ
อังกฤษพุ้น อยู่ไกลปานใดเพิ่นก็ได้ขึ้นเครื่องมาข้ามน้ำข้ามทะเลมาฮอดมาถึงเด้
ครับ
ทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมีของปู่ขาวแปดศอกก็ดี นำไปบันดลบันดาล นำไปซอยเพิ่นทำมาหากินเด้อปู่เด้อ เพิ่นเดินทางไปไสมาไสก็เฮ็ดหยังลงไปก็ให้เพิ่นรวยๆ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เอฟซี
โอ้ นั่น
บ่ว่าสิเป็นเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนก็ดี เอฟซีของ
บ่าวทีครับ
บ่าวที อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี ที่ได้เว้าไป บอกข่าวออกไป พี่น้องก็คงสิจำได้เนาะ
ครับ
วันที่ 13 จะได้ทำพิธีบวงสรวงใหญ่อยู่ศาลปู่ขาวแปดศอกเด้อ
ครับ
ทีนี้ก็พวกพี่น้องอยากมาร่วมทำบุญกับปู่ก็มาเบิ่งมาแนมซอยกัน มารอถ้าเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิเปิดปากให้พี่น้องตัวใดเนาะ
ครับ
แต่ว่าพ่อเองก็หานบอกว่าเลขงวดนี้เฮ็ดจังได๋ 8 มา 100 เปอร์เซ็นต์
ครับ
เด้อ
ครับ
ทีนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนก็ดี ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทำมาหากินก็ให้รวยๆ ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ บัดนี้ สาธุ สาธุ
ครับ เพิ่นมาแล้วนะครับ เพิ่นก็ได้มอบกำลังใจให้กับอาจารย์เนาะนะครับ ก็แล้วแต่อาจารย์สิเอาไปเฮ็ดหยังเด้อนะครับ เงินจำนวนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็บ่ได้เจตนานะครับ ก็แล้วแต่อาจารย์
ครับ ก็สิได้อันนั้นล่ะ สิได้เอาไปซื้อ
บ่ ให้อาจารย์ไปใส่ดีกว่า <laughs> ครับผม ครับ นะครับ ได้มอบให้อาจารย์แล้วเด้อครับ
ทีนี้เพิ่นก็ได้มาฮอดมาถึง เพิ่นน่ะเพิ่นมาจากประเทศอังกฤษ เพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจได้มาซอยผมเอง หรือว่าซอยพ่อแมว เที่ยวก่อนแม่บ้านได้เสียไป เพิ่นก็เป็นห่วงเด้ เพิ่นก็ได้มาซอยค่านั่นค่านี่ก็หลายบาทหลายสตางค์พอสมควร
ครับ
ผมเองก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะ ก็เอาน้ำใจนี่ล่ะตอบแทนเพิ่น
ครับผม
สิ่งใดที่ดีๆ ก็ให้เพิ่นนำไปคุ้มครองดูแลเพิ่นเด้อ ที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจซอยมา
ครับ
ให้ได้กินได้อยากเนาะ ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัว
ครับ
หรือว่าซื้อธูปซื้อเทียนให้ปู่นี่ล่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ขอให้เพิ่นรวยๆ งวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้เพิ่นได้ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อปู่ ให้เจริญ เจริญ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับผม